โอเคทุกคนคือตอนนี้เนี่ยซอมบี้บุกสวนผมฮะทุกคนคือซอมบี้มามากินพืชผักผมนะถือว่าแย่มากทุกคนอ๋อผมติดเชื้อซอมบี้เอาหายไปละเฮ้ย Master Sprinkler respawn ไปหมดนะผมยังไม่ได้เปิดคลิปเลยทุกคนไปถึงวันนึง Master Sprinkler respawn ต้องรีบมาทุกคนซื้อมาเลยไงสิบล้าน ก็ดูตามผมไม่ดีนะทุกคนมันก็มีเยอะอ่ะก็เข้าใจอยู่นะคนมาขยายเนาะไม่เหมือนคลิปที่แล้วทุกคนคือแบบตามไม่มีนะคลิปที่แล้วอ่ะโอ้อากาศหนาวโหยหนาวเหมาเหมาเหมาหมดเลยโอเค อู้ อันสุดท้ายขายไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรแต่ว่าซื้อไว้ก่อน Level Up Lollipop หนึ่งนาทีจะมีสต็อก โอ พี มาอ๋อหนึ่งนาทีจะมีของที่แบบ rare มานะทุกคนตอนนี้เนี่ยตอนนี้เหลือเราเป็นแค่สิบนาทีทุกคนกับสี่สิบห้าวีนะก็รอไปสักครู่นะทุกคนจะอัปเดตละถ้าที่ผมดูมาเนี่ยอัปเดตนี้เนี่ยจะมีเมล็ดพันธุ์ใหม่มาทุกคนและสัตว์เลี้ยงที่สงบสุขฟีเจอร์ใหม่สภาพอากาศสุดเจ๋งแจ๋วก็ถือว่าน่าสนใจมากทุกคนกิจกรรมนี้และเขาบอกอีกอย่างหนึ่งว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะทำให้คนสงบและมีสติมากขึ้นด้วยนะโอเคก็ต้องรอดูนะทุกคนเอเบอร์ลี่กับซูก้าเปอร์ขายเหรอโอเคโอ้โหขายเต็มเลยรีบซื้อเลยละกันไม่พลาดไม่พลาดตังค์มีเยอะแล้วไง ซื้อมาตุนไว้ตุนไว้ไอมินไอมินค่าผมต้องการสุดท้ายครับ Giant Pinecone Seed แปดนาทีละโอเค ก็ได้อยู่นะอันเนี้ยหวังว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยมะม่วงผมจะไม่หายไปนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อไอมีไอมีใหม่ละ เอามาแล้วก็หายไปอะไรกันออกฟ้าผ่า เพลงลังการเชียวนะเก็บก่อนเปิดขายในโทรศัพท์เล่นหน่อยละกันได้อะไรมาเอ่ย โอ้ตัวอะไรไม่รู้อะทุกคนเปิดฟองไปตัวละครอะไรนี่เอาสับพันอะไรไม่รู้อะทุกคนไม่มีชื่อบอกด้วยมาตัวที่สามทุกคนตัวที่สามได้ raptor มาทุกคน <laughs> raptor ทีเลทีเลโอ้โหจบเลยฮะทุกคนอ๋อไทรเซราทอปอ่าไทรเซราทอปมาให้ตายเถอะเกลือจังเลยโอเคขายวางเต็มละผมว่าแอดมินตอนนี้เนี่ยกำลังแบบเสกอะไรพวกนี้อยู่ฮะตอนเนี้ยอีกหกนาทีทุกคนตอนนี้หกนาทีเท่านั้นอะไรเนี่ยแซม of โอ พี stock แซมแซมมินี่ไหนแซมมีอะไรเนี่ย โอ พี จริงเปล่าเหลือแค่ห้านาทีนะตอนเนี้ยมันเรื่องสุดท้ายผมยังไม่ได้นะตอนเนี้ยเฮ้ยอย่าได้เอาสุดท้ายยังเลยซื้อแครอทไปก่อนแล้วกันไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันแต่ว่าซื้อไว้ก่อนสตรอเบอรี่ด้วยอะบลูเบอรี่ด้วยมะเขือเทศด้วยมะโอเคหมดละไม่มีอะไรขายแล้วตอนเนี้ยเอ่อไอกีแพคอร์สต็อกโอเค แครอท restock ครับทุกคนใครจะซื้อแครอทก็ซื้อได้นะมีเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเก้าสิบสามอันลูกฮาว โอ พี this is แครอทเนี่ยนะว้าว โอ พี แครอทสต็อก <laughs> อะไรเนี่ยผมโดนปั่นแล้วเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหมาเลยแครอทโคตรเยอะอะ Giant Pinecone จะมาในอีกสองนาทีรอเลยสองนาทีอะไรอ๋อจะมีโค้ดอะไรให้เหรอจะมีโค้ดให้ฮะทุกคน Here is a new code โทริเกตเหรอ ได้อะไรมาเนี่ยทุกคนผมพยายามแบบฝึกอ่านอังกฤษภายในตัวนะแบบเฮ้ยนี่ไงห้าสิบห้าล้านซื้อเลย <laughs> ผมได้มาแล้วนะ Giant Pinecone Seed โอ้มันก็ Giant Pinecone โอ้แอดมินตกใจมากทุกคนตอนนี้ We can to update เอ้ยอะไรเนี่ย Incoming Meteor Run เฮ้ยหนี Meteor เหรอ มันกำลังมา meteor รีบหนีไปเหรอหนีไปไหนอะอย่าบอกนะว่ามันตัวใส่หัว โอ้ เย่แล้วทุกคน meteor ต่อ โดนฟาร์มใครเนี่ยเนี่ยแล้วไดโนเสาร์ลังหายไปชัวร์เลยเนี่ยเพราะว่าไดโนเสาร์กลัว meteor ทุกคน The Dino are leaving โอ้โห leaving นะทุกคนเรียบร้อยไดโนเสาร์น่าจะไปแล้วทุกคนรอบเนี้ยภูเขาไฟปะทุไดโนเสาร์ไม่ถูกกันนะเคลียร์มาก่อนไม่รู้แหละ เปิดเลยแล้วกันก่อนที่มันจะจ่าไป เกลือ ตอนนี้คือยี่สิบเอ็ดล้านคนแล้วทุกคน on เกมนี้นะโอ้โหแบบนี้คนเล่นโคตรเยอะ ตอนนี้คือยี่สิบเอ็ดล้านคนนะ on เกมนี้อยู่รออัปเดตเลยฮะทุกคนขอบคุณอีกครั้งนะทุกคนไอมินบอกนะมะม่วงยังไม่หายใช่ไหมผมระแวงมะม่วงฮะทุกคนถ้าเกิดว่าทุกคนเจอผมเนี่ยก็อย่าเอามะม่วงผมไปแล้วกันนะถึงแม้มันจะขายได้น้อยแต่ว่ามันคือแบบสัญลักษณ์ของฟาร์มผมไงมะม่วงอ่ะขายได้แค่สามสิบห้าล้านเองนะทุกคนอย่าขโมยไปเลยวูคัสซิ่งดาว ฮะ อ้าว อัปเดตแล้วทุกคนนี่ไงนี่อะไรมาเนี่ยที่เจาะเก้าหางนี่อะไรอ่ะเซน คุณคือใครถ้าคือเซนไม่มีพืชใหม่มาเหรอไม่เห็นมีเลย อืมโกโก้เห็ดมีเหมือนเดิมฮะไม่เห็นมีพืชใหม่มาเลยไม่มีนะคนไม่เห็นพืชใหม่นะ คุณต้มผมหรือเปล่าเนี่ยอ๋อน่าจะมีอีเวนต์เซให้ทุกคนผมไม่แน่ใจนะว่าไออัปเดตนี้เนี่ยคือมันเล่นยังไงนะผมต้องทำการมาใช้ Google แปลภาษาก่อนนะทุกคนผมไม่สามารถแปลสดได้นะตอนนี้รอไปก่อนนะรอสักครู่ ผมลองมาเก็บเพื่อนผมมาใส่ได้ไหมผมอยากรู้อะเอาดอกนี้ไปแล้วกันมา เอาเซนให้มีพืชมาให้น่ะ ออรี่เทนคิวมันคือสารอะไรอ่ะอ๋อต้องใช้ไอเทคิวมันรู้ทุกคนผมขอทำการไปแปลภาษาก่อนแล้วกันนะโอเคทุกคน อัปเดตก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ถือว่าใช้ได้เฮ้ยอะไรอ่ะ เข้ามาฟังผมมาแล้วอ่ะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วเหมือนอีเวนต์พึ่งเลยคือเราต้องทำการไปเก็บไอ้ที่มันมีแบบสถานะของมันอ่ะต้น Ember Lily ผมมีสถานะด้วยฮะทุกคนผมได้มาละ Ember Lily ที่มีสถานะใหม่ อยากรู้นะว่าขายได้เท่าไหร่ขอดูก่อน ผมว่าไม่น่าเยอะหรอกสิบสองล้านเองเหรอน้อยฮะทุกคนน้อยอยู่เอาไปเลยเทเพน เรียบร้อยแล้วมันเอาไปทำอะไรได้อ๋อนี่ไงเจ็ดอันนี่ไงแล้วที่เจาะเก้าหางนี่เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ช่วยเนี่ยอ๋อนี่เนี่ยเป็นแบบว่าอันนี้เหมือนว่าจะเป็นตัวแจกจ่ายนะคนแบบตัวแจกจ่ายสถานะใหม่นะเหมือนผึ้งเลยอ่ะกิจกรรมผึ้งเนี่ยคือจะทำการปล่อยผึ้งไปตอมเกสรดอกไม้ไงถือว่าใช้ได้ทุกคนโอเคทุกคนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนผมต้องทำการออนเกมทิ้งไว้ละเดี๋ยวแปลภาษาก่อนนะทุกคนมีอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะบ๊ายบายทุกคน